อันกับเลขผีบอกปู่บอกคนบอก
บ่
คนบอกกระถามว่าอีนางนี่มึงอายุเท่าใดนี่
บ่
มันสิบอกไว้เลยว่าอายุ37ปี
อืม
กันนี่ล่ะเขาเรียกคนบอก
อืมอืมอืม
กันผีบอกไก เข้าไปก็เห็นโดดผีบอก
บ่
วันนี้เลขคำนวณก็จากมันมีเจ็ดมือวันพุธ
บ่
วันพุธจนฮอดวัน โอวันมื้อเลขวันนี้ออกวันพุธ
ครับ
มีวันอาทิตย์ฮอดวันเสาร์
ครับ
เลขออกวันพุธ วันพุธย่ามดีก็คือย่ามเสาร์ย่ามเสาร์เสาร์ก็คือเกตจังนี้ก็มีเกตเลขวันนี้
อืม จากนั้นก็มีเกียรติเด็กว่านี่
ครับผม มันออกย่ามเสาร์
ว่าก็สิปล่อยแต่เกียรติดูหลายมันเป็นได้นำบัดนี้เนาะ
เอาก็ได้รับทรัพย์ก่อนตัวได้เงินหล่นเนาะ FC เฮา
โอ้รับจ้ะ เป็นหยังบอกหมู่บอกตัวหนึงบัดเจ้าของไปซื้อคือถือตัวหนึงถือฮอดสามตัวบ่นี่แหม
คือ มันคือจังซีครับ ผมให้จดให้715มันเป็นออก705
เออมันผิดแต้มหนึง
ถูกต้อง
อืม
กับผีบอกก็คือลดลงแต้มหนึ่ง
เออนั่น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 คือแล้วเว้ยบาดนี่
และเลขผีบอก เลขของผมนี่ผมบ่ได้บอกเองมีผีบอก มีคนบอกแล้วมีคำนวณ กับเลขอิทธิพลจากกำลังวันทั้ง7วัน
โอ้เลขอิทธิพลจากกำลังมันทั้ง7วันเลย
ถูกต้อง
อืม
แล้วก็เอาย่ามมาใส่
บ่
งวดนี้ผมยังเชื่อว่าได้รับทรัพย์แน่นอน
เลขย่ามบ่
FC เฮาเลขย่าม
เอ๊ะน่าสนใจสำหรับคลิปนี้น่าสนใจแล้วบัดฮะ
ย่ามดีคือย่ามเสา ย่ามดีคือย่ามเสาเสาก็คือเจ็ดเลขนี่เจ็ด ผู้มักวิ่งก็คือผู้มักเมียก็สิทำงานจังซี่คือผมมื้อนี้ผมก็เชียร์ยาอยู่เบิดมื้อมื้อนี้
บ่ แดดร้อนๆก็ได้ใส่หมวกบ่ล่ะแล้วคันเจ้าบ่อยากขายเนาะ
ครับผม ครับผม
เอาไว้เฮียนก็บ่ได้ขายนี่
บัดนี้ ตัวเลขของผมให้ประจำงวดวันที่16มีนาคม ของสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยที่จำหน่ายออกมาที่เอามาจำหน่ายนี่
อ่ะ เอาครับเอา
ที่ให้ FC เฮารับทรัพย์ผมจดให้
ครับ
รับทรัพย์ทันที
งวดนี้มันเถอะมั่นใจ
งวด16มีนานี่
แต่ว่าผมสงสัยยังบ่สงสัยหลายเท่าว่าให้เลขหมู่ตัวหนึงบัตรเจ้าของไปซื้อถือฮอด3ตัวบ่นี่แหม
คือปู
ถือฮอด3 ตัวตวดบ่นี่แหม
เพิ่นบอก เลขคำนวณผมงวดนี้ครับผมนี่ผมจะบอกตรงๆเลย
เอาเลขคำนวณอาจารย์ศักดิ์สิทธิ์นะ
เลขคำนว ณได้9กับ7
9กับ7
ครับเลขคำนวณนี่ครับเลขคำนวณผมลง วันที่16มีนาคมปี2565นี่เลขคำนวณได้9กับ7จังใดก็มาจังใดก็มีงวดนี่
ครับ
จังใดก็มาจังใดก็มี
ครับ
บัดนี้ ผมก็เลยเอาเลขกำลังวันของ7มื้อ7มื้อ มาจับเป็นชุดเดียวงบหน่อยรัฐบาลไทยจับเป็นชุดเดียวงบหน่อยรัฐบาลไทย
อืม อืม
ผมจะให้ล่างก่อนครับผมนี่ก็ยังตัวเก่าคือ29 นี่มันจะได้29คือเป็นงบหน่อยรัฐบาลไทยเอาถามว่า
29 บ่
สองนี่คือผมเอามาจากน้ำจาก สิ่งศักดิ์สิทธิ์
โอ้เลข2มาจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์มาบอก
ครับนี่คือเลขคำนวณ
เลข 9โอ้เลข9มาผสมทบกันครับเลขคำนวณ
ครับผม
เลยเป็นที่ไปที่มาของ29วันเถอะ
ครับผมก็เลยเป็น29งวดนี้เลขล่างมั่นใจว่า29
ครับ
กัน ก็จะให้ชุด ไปนำ
โอ้ให้น้ำแหน่
ให้ชุด
ให้มันเถือกนะไปเอาง่ายๆ
เอาว่าง่ายก็จะให้รับทรัพย์ก้อนโตรัฐบาลให้เอากำลังออกจำหน่ายอยู่อย่างนี้ประจำงวดวันที่16นี่เจอที่ไหนฟาดเลยแตกแน่แถวอำเภอเพ็ญพิบูลรักเขาหอบไปหอบมาอยู่ในแผงลอตเตอรี่รางวัลที่1ความ
บ่ บ่ อืม
ได้แน่นอน FC เข้าไปลงทุนได้แน่นอน
ครับ
ความรับทรัพย์ก้อนโตแน่นอน แต่ว่าผมจะให้ชุด
บัดนี้ อันนี้เน้นล่างแม่นบ่นี่
อันนี้เน้นล่างครับผมนี่
บัดบนเขียนเป็นบนเนี่ยเด้อมันสิต่อกันลงไปเนี่ยมันสิสับสน
ครับผม อันนี้ล่างครับผมนี่
ครับ โอ้ล่างมีสองชุดวันเถอะมี29กับ82บ่
ครับผม29กับ82 คือโค้งสุดท้ายเลยครับนี่คือ
อ๋อ
FC ไปลงทุนพร้อมรับทรัพย์ก้อนโตแน่นอน
ครับ
อันนี้ตัวเน้นครับผมเน้นทั้งสองเลยนี่ล่างทั้ง92และ 82บ่ต้องกลับตัวเลขมงคลผมให้บ่ต้องกลับ
เน้นสองตัว บ่ต้องกลับเลย29กับ82นี่
ครับผม อันนี้ คือรับทรัพย์ทันทีนี่รัฐบาลไทยที่เขาจำหน่ายอยู่อย่างนี้ออกมาจำหน่ายให้เฮาประจำงวดวันที่16มีนาคมนี่แตกแน่
อืม ครับผม ครับ
เจอที่ไหนฟาดเลยแตกแน่เจอที่ไหนฟาดเลยแตกแน่
โอ้ครับ เลขปู่บอกบางหนึ่งที่กำลังสื่อสารกับปู่ขณะที่ผมกำลังเดินเข้ามาอาจารย์ศักดิ์สิทธิ์ว่ากำลังสื่อสารกับปู่อยู่น่ะ
ครับผม
เออ ปู่แจ้บ่ชื่อ
ถูกต้องครับปู่แกคือจะเป็นบนเป็นบนชุดบน
เออเอา
ชุดบน
ปู่แจ้ให้ชุดบนมาแล้ว
ปูคือ ผมนี่ บอกเลขตัวเลขเองว่าได้ตัวเลขมงคลนี่ผมบอกเองว่าได้คือผมต้องเอาคำนวณมาผมมีหลักคำนวณของผมอยู่แล้วก็เอาจากปู
ครับ
หรือจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็คือหยังสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็คือสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ที่เฮาสักการะตรงนั้นแล้วเฮาเอาหยังไปจุด
ครับ
กันง่ายๆก็เอาธูปไอ้ไข่แล้วไปจุดค่อยเห็นตัวเลขออกมา
ครับ
ก็เรียกว่าได้จากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ อันนี้ตัวผมได้จากปูคือผมบอกว่าตัวผมบอกเองบอกตัวเลขมงคลบ่ได้ผมได้จากปูกุดแฮก็ดีปูจุ่มสีก็ดีปูดอนปูตาก็ดีทุกสถานที่นี่คือผมไป
อืม ครับ
ปูให้ผมมาผมค่อยให้ตัวเลขได้เด้
อืม
CFC สิมาว่าผมให้ตัวเลขแล้วเลขรุดเข้ารุดถูกว่าถือหาว่าผมให้เลขบ่แม่นบ่แม่นคือปูให้มาเพราะว่าไงภาษาบ้านเฮาผีพ่อเว้าหัวเขาเว้าได้ผีบอก
ครับผมอืม
ผมสิไปบอกเองก็เรียบร้อยแล้วเนาะผมบอกบ่ได้แล้วเนาะ
บะ อืม อืมบัดนี้เป็นจังซี่ก็ถือว่าเลข อาจารย์ศักดิ์สิทธิ์นี่เนาะถือว่าเป็นเลขที่แม่นบ่ถือก็บ่เสียใจดอกเพราะว่าหนึ่งมันบ่ได้หลายหางมันตัวเดียวเลขตัวเดียวมันเสียก็บ่เสียใจ
ครับผม
FC ยังบอกตามลืมๆเลยแต่ว่าผมสงสัยหลายเดี๋ยวนี้คือว่าเวลาสัมผัสจังไดครับสัมผัสกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์นี่
คือผมรู้ผมเองครับผมไปหาปูผมจะรู้เองเลยปู
บ่ลักษณะเวลาปู่เพิ่นมาเพิ่นสิมาบอกจังซี่เพิ่นมาจังไดเป็นลมมาบ่หรือเป็นวูบๆวาบๆมาจังไดลองอธิบายสู่ฟัง
เพิ่นบ่คือเอาง่ายๆเลยเพิ่นให้ผมรู้จักโลด
บ่
รู้จักตัวเลขเลย
ฮู้จักแต่โอ้ฮู้จักตัวเลข
ครับผม
เพิ่นมาซ้ำที่หูสิบ่
ก็บ่แล้วเลี้ยวเห็นเลยเหรอครับผม
เดี๋ยวเห็นเพอเวอร์เลยนี่ผู้อื่นเห็นบ่ในขณะนั้น
เลี้ยวเห็นว่าจะตัวเลขจะออกตัวไหนตัวไหนตัวเลขที่เพราะว่ามันมีเลขคำนวณไว้ในตัวแล้วเข้าใจบ่ครับผม
โอ
ประจำงวด้คือผมนี่มีเลขคำนวณในตัวแล้วแต่ว่าผมบ่เอามาให้โชว์ให้เบิ่ง
ในขณะนั้นนี่ผู้อื่นเห็นนำบ่ไอในขณะที่อาจารย์ศักดิ์สิทธิ์เห็นผู้อื่นเห็นนำบ่
คือผม อาจจะเห็นแต่ว่าเขาอาจจะบ่รู้คือผม
บ่
ทุกคนไปในงานต้องเห็น
บ่
ครับผม
แต่ว่าอาจสิบ่เห็นตัวเดียวกันสิบ่
ถูกต้องครับผม
เลขที่เขียนต่อไปนี่เป็นเลขอาจารย์แจ้บ่นี่
อันนี้เป็นเลขบน
โอ้ย
อันนี้เป็นชุดบนครับนี่
ชุดบนของอาจารย์แจ้
ครับผม
ก็เลขอาจารย์ศักดิ์สิทธิ์สัมผัสจากอาจารย์แจ้ ของท่านบ่แม่นบ่
ก็คือเลขมันจะรับทรัพย์งวดวันที่16 มีนาคมนี่ครับผมนี่คือบนผมเน้นเลขบนเห็นบ่ครับสัน 707137
ครับผม 707137เป็นเลขบนเนาะ
คือครับเลขบนคือ ผมยังก็ว่าพี่เกตคือเลขรัฐบาลไทยเฮางบหน่อยรัฐบาลไทยเฮางบหน่อยรัฐบาลไทยเฮานี่คือออกวันพุธออกวันพุธกันตรงๆก็คือวันที่16มีนาคม
ครับ
วันพุธย่ามดีย่ามพุธย่ามดีก็คือย่ามเสาร์ย่ามเสาร์ก็คือเลข7เข้าใจป่ะผม
โอ้
เวลาดีคือ7 นาฬิกาพร้อม
ผมบ่เข้าใจผมบ่เกี่ยวรู้จักเกี่ยวกับย่ามปานใด บ่เข้าใจเลย
เวลาดีคือ 7 นาฬิกาเฮ็ดอย่างดีเบิดช่วงนั้นเจ้าสิไปไสมาไสถอยรถไม่ป้ายเดี๋ยวป้ายแดงยกเสาออกเสาอีกเสาอีกคือดีเบิด7
บ่ โอ
นาฬิกาช่วงนั้นเขาเรียกย่ามดี
้ 7 นาฬิกานี่
ลงทุนเท่ากับไปลงทุนย่ามนั้นคือ7มันจะมี70
บ่
71 37เลขบนเลขบนงวดนี้ครับผมตัวเลขมงคลงบหน่อยรัฐบาลไทยเฮา
บ่ ดีไปสุยัง
ดีไปสุยาง
เอาเลิกเจ็ดนี่วันหยังก่อนวันหยังก่อน
วันยังบ่ดีเท่าย่ามนี่ครับผมย่ามสิดีกว่าวัน
ย่าม
ย่ามสิ
เจ็ดนี่
มือนี่ซื้อว่ามือนี่เป็นวันพุธที่16นี่
ครับผม
ย่ามมันสิดีอยู่น้ำย่ามย่ามคือย่ามดีคือย่าม7 นาฬิกา
ย่าม7นาฬิกาให้ว่าไปซื้อเลขก็ดี
ครับผมชั่วโมงหนึ่ง
ไปซื้อเลขไปหยิบลอตเตอรี่นี่ให้เฮาไป7นาฬิกา
ดีครับนั่นแหละครับผม
คันเลย 7นาฬิกาไปแล้วบ่ต้องซื้อ
เอามันเป็นเฮงหรือเป็นฟุกเป็น บุญวาสนาเฮาเข้าใจว่าเขาเลื่อยนั่น้ไป
โอ เว้านี่มีเหตุและผลครับพ่อแม่พี่น้องครับ
นี่เฮาย่ามมือเลขออกวันพุธพุธก็คือซีนล่ะ กันว่าง่ายๆพุธก็คือซีแต่ว่าเลขกำลังวันบ่น่าจะมางวดนี้ก็เลยบ่ใครให้ซี ผมตัวผมนี่ตัวอาศักดิ์สิทธิ์อาศักดิ์สิทธิ์
เว้าแนวนี้มันเข้าข่ายนั่นเนาะมันเข้าข่ายกับโหราศาสตร์เนาะเข้าข่ายกับดวงดาวเข้าข่ายกับอิหยังไปอย่างสุอย่างสุแนวแล้ว
ครับผม ตัวอย่างเอามาใส่คำนวณใส่น้ำกันก็เป็นตัวเลขงบหน่อยรัฐบาลไทยทีนี้ครับผมจังสั้นมันให้ตัวเลขบ่ได้ผมนี่ให้ตัวเลขบ่ได้นี่ผมต้องไปคุยกับผีคุยกับปู่คุยกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์
ครับ
คอยเอาตัวเลขมงคลมาให้ FC ฝาก FC เฮาความรับทรัพย์ก้อนโตประจำงวด
โอ้ครับ เมื่อนั้นเห็นย่างไปทั้งพุ่นจมพุ่มพุ่มพิมพ์ไปน้ำทาง ลักษณะคุยกับผีบ่ครับจังซั่น
ครับถูกต้องครับผม
โอ้คันเฮาย่างพุ่มพุ่มพิมพ์ไป
ครับผมมันค่อยได้ตัวเลขมาจังสั้นสิว่าจังสั้นผมอยู่ซื้อมาให้ตัวเลขอะ
บ่ บ่
เรียบร้อยแล้วกันก็สิว่าผมให้ตัวเลขขึ้นนี่เป็นเลขคำนวณคืองวดนี้ได้9กับ7เข้าใจป่ะครับผม
เลขคำนวณคือ9กับ7
วันนี้ จับ ชุดออกมานี่เป็นเลขล่างคือ29กับ 82งบหน่อยรัฐบาลไทย
ครับ ครับ
แล้วก็นี่เลขบนผมให้เลขให้บนไปนั่มันจะร่วมแล้วมันเป็นหาชุดแต่เป็นงบหน่อยรัฐบาลไทยคือเก่า
โอ้กะ
ให้ 70กับ71กับ37 งวดนี้รับทรัพย์ทันที
โอ้มา แยกบนแยกล่าง
ครับผมแยกให้ทันทีเลย
บน29กับ82
ตัวเน้นคือ37มาใหม่
ตัวเน้นบ่
ครับผม
เน้นบนคือ37บ่
ครับผม
โอ้ เน้นล่างนี่บัดนี้นี่
เน้นล่างคือ29กับ82เท่ากัน คือมัน
เน้นสองตัว
ครับผมเน้น2ตัวแต่ว่าเป็นล่างแน่นอน
กองสลากเขาสิบ่สับสนบ่สิออกตัวใดเนาะบัดนี้เนาะ
ออก2ตัวนี่รับทรัพย์ทันทีเฮา
โอ้ยอย่าว่าไปทั่วทีบได้ออกเที่ยละตัวเลขนี่
ก็ถูกต้องครับผมก็บ่ออก29ก็ออก28แต่ถามว่า
บ่
ถาม FC ถามว่าอยากได้ชุดเดียวมันก็เป็นไปบ่ได้มันต้องลงทุนคูอยู่แล้วครับผม
โอ้ครับครับ
เข้าใจบ่ครับผม
ถ้าออกมาสองตัวนี้รับทรัพย์แน่นอนเลย
อืม
คือชุดที่ผมจดให้นี่
ครับ
ครับ
คือรับทรัพย์
2982
โอ้อันนี้ก็เว้าหยอกศักดิ์สิทธิ์ซื่อๆอย่าเว้าหยอกอาจารย์ซื่อๆดอกที่จริงก็เข้าใจอยู่คือบ่อยากให้พลาดนะให้มีตัว
ครับผม เข้าใจอยู่ครับผมออกจาก คือแต่ว่าจังไดก็รับทรัพย์แน่นอนครับผม
ครับผม
คือตัวเลขมงคลที่ผมจดให้เป็นงบหน่อยรัฐบาลไทยนี่ เป็นงบหน่อยรัฐบาลไทยชุดที่ผมจดให้นี่ความรับทรัพย์คือผมมันเป็นเลขคำนวณออกมาจาก สูตร แล้วก็มาจากเลขจาก
เราขีดเส้นใต้เราบ่วง
เลขกำลังวันจากเลขสื่อสารกับปูจากเลขที่ห้องมองเห็นที่ผมไปสถานที่ศักดิ์สิทธิ์แล้วมองเห็นว่าเลข งวดวันที่16มีนาคมนี่จะแตกคือออกแน่นอนชุดที่ผมจดให้นี่
มีสามตัวน้ำบ่อาจารย์
ผมก็เลยจดให้
มีสามตัวน้ำบ่ครับอาจารย์
คือล่างนี่ครับผมให้ลงทุนคู่กันไปเลย
ครับบ่หมายถึงสามตัวบนมีบ่อาจารย์
คือว่าง่ายอย่างซี่ผมลักษณะคล้ายๆบอกเลขลักษณะคล้ายๆผีบอกผีพ่อเบา
ก็จังว่า
คือกันบอกง่ายๆคือเลข 2
เข้าใจอยู่
2992คันเนาะกลับแต่ว่าผมบ่ให้กลับผมจดบ่ให้กลับคือผมจดให้หน่อยงบหน่อยรัฐบาลให้หน่อยลงกับมันลงมันก็เป็น8228เข้าใจบ่ครับผม
ครับ โอ้ผมเข้าใจอยู่ผมถามเลขสามตัวมีบ่สันนิษฐานความหมาย
ความหมายไอ้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ได้มาบอกสามตัวบ่หรือว่าบอก
พูด ลงมากก็คือ2เป็น2882 กันบอกง่ายๆเลขผีบอก
ครับผม อ่ะก็ชัดเจนสำหรับตัวเลขของอาจารย์ศักดิ์สิทธิ์นะครับก็ฝากต้อนพ่อพี่น้องสำหรับงวดวันที่16มีนาคม2565ครับพ่อพี่น้องครับเลขอาจารย์ศักดิ์สิทธิ์เพิ่นกับฟันลางให้มาชัดๆนะครับแต่ว่าเพิ่นฟันให้2หางก็คือ29กับ82ในส่วนบนนะครับแตกแน่รัฐบาลไทยนะครับก็
เข้าใจบ่ครับผม
เป็น07 70นะ
ครับผม
70 71กับ37 ซึ่งตัวเน้นก็คือ 37ครับผม
แต่ว่า ครับผม
แล้วในส่วนของเลข3ตัวนี้จ่อมือจ่อเว้นสิมีการ เฮาสิปล่อยบ่เลข3ตัวผู้
กัดปล่อยก็อยู่ในนี่แหละครับผมนี่
หมายถึงว่าอาจจะ3ตัว3ตัวบนจังสิแตก3ตัวจังซี่นะ
ก็
ครับ
มันก็อยู่ในนี่แหละครับผมนี่
อยู่ในนี่เนาะให้ว่าจับแพะชนแกะเอารถ
ครับผม
เนาะเอา
คือรับทรัพย์ทันที
โอเคโอเคเอา
คือปู่เพิ่นก็ได้ให้บอกให้คักเพิ่นให้บอก
ครับผม
เพิ่นมาให้บอกจังซี่ก่อน
โอ้เอา
เพิ่นให้คือมื้อคืนเพิ่นก็มาหาอยู่
ถือว่า
มื้อคืนนี่เพิ่นก็มาหาปู่
มาหาบ่เมื่อคืนนี่
เพิ่นมาหาดิเพิ่นมาหาผมค่อยให้จดตัวเลขให้ได้ดิ
เอาเลขค่อยหกก็ได้บ่นี่เลขนี่
เลขนี่ชุดนี้ผมได้แต่บนแล้วเพิ่นบอกปู่มาหา ผมก็เลยจดชุดนี้ให้ชุดนี้ให้
โอ
ปู่มาหาเมื่อคืนนี้
้ ก่อนหน้านั้น29คือได้มาแล้ว
ถูกต้องผมลงคลิปไปให้ FC เฮาแล้วมันมี29กับ95
โอ้29กับ95คือบ่เขียน 95ใน95หายไปไสซั่น
ครับผม ก็95ผมก็ให้ได้ครับผมแต่ว่า
โอ้เขียนแหน่เขียนนะฮึ ถ้าเที่ยออกมา95ปฏิว่าช่องนี้คือบ่มีปฏิว่า
95 ครับผมนี่มันมี 95ผมให้มันจะให้จังซี่
โอ้นี่ เอา
ตะกี้ผมให้บ่มีบน
ครับ
ผมให้ตารางผมจะให้29กับ95
ครับ บัดนี้หกกับปูหกกับมาเมื่อคืนก็เลยมาเพิ่ม 82
ปูมาหาผมมือขึ้น ครับผมเพิ่นก็ยังยืน29ไว้ให้
ว่า
แต่ปูมาลักษณะคล้ายๆกับว่าคือผีแล้วก็เลยให้รถเพิ่นให้รถแต้ม
เอาอองซี่ซะบัดนี้ให้ผมเว้าจังซี่ซะ
มันเว้าง่ายๆโลดคือผมบอกเองบ่ได้
คันปูเว้ากับปูได้ก็บอกว่าปูเศร้ามาซะเด้อบัดเพราะว่ามันสิเริ่มหลายตัวขึ้นนาแล้ววันต่อไปมื้อแลงนี่บอกว่าอย่าฟ้าวมาอีกเด้อปูเด้อให้วิทย์งวดนี้ก่อนค่อยมาใหม่ว่าซั่นเด้อ
ครับผม ครับ ครับผม วันนี้คือเลขชุดบนนี่ก็นี่ละที่ผมจดให้นี่คือเจ็ด
ครับ
ว่าง่ายคือเจ็ดมั่นใจเจ็ดมั่นใจเจ็ดคือเจอที่ไหนฟาดเลยแตกแน่คือเจ็ดฟาดเจ็ด
อืม
เลขบน
ครับผม
ให้สามตัวว่าได้ก็เลยให้ฟาดเจ็ด
ครับ
ก็
บนเจ็ดล่างเก้า
มันมี 70 71 กับ37
ครับ
อืมค่ะ
อ่ะก็จังไดก็สำหรับคลิปนี้ก็
คือ
ถือว่าชัดเจนสำหรับเลขคุณศักดิ์สิทธิ์เนาะผมเว้าหยอกก็ซื้อได้อผู้หนึงเด้ออย่าถืออย่าซ่ากันเด้ออาจารย์เด้อผมเว้าหยอกเว้าโน้หัวมวนซื่อๆดอกบ่มีหยังดอกคันผมสัมภาษณ์บ่มีห้าบ่ได้ต้องหานะ
ครับผมคือ
บ่หัวก็ห้าบ่ห้าก็หัว
สามตัวกะบ่แน่ปูอาจสิมาก็ได้มาให้มือสุดท้าย
เนี่ยปูอีกแล้วบ่อย่าฟ้าวมาก็ยังว่านั่น
มาให้เขาสามตัวตรงว่าตัวบ่ตัวก็ได้เพิ่นอาจจะมาบอกอีกเที่ยนึงก็ได้
บ่
ครับผมแต่ว่าชุดที่ผมให้สองตัวกันว่าง่ายๆก็คือ
บ่ จ้อมือซะก่อนเนาะ
ครับผม
จ้อมือเดี๋ยวจังไดก็ระงับทั้งปูไว้อย่าฟ้าวจอดหลายช่วงนี่ครับ
ครับผม
ให้จ้อมือจ้อเว้นผมสิมาเอาอีกเที่ยนึงกะจ้อมือเฮาค่อยว่าอีกก็อย่าฟ้าวให้เพิ่นมาเด้อ
ครับผม
จังไดก็ได้ เอาให้เพิ่นบอกว่าเอานิ่งเอาแน่ๆนะปูบอกสิปูสัมผัสได้นะ
ครับผม
ปูบ่เว้ากันได้
งบหน่อยรัฐบาลไทยเฮาสามชุดนี่บ่ง่ายๆสามชุดนี่ล่างรับทรัพย์ทันทีงวดนี้ละงวดวันที่16มีนานี่
ครับ ศักดิ์สิทธิ์จัดไปนี่ อาจารย์
ลอตเตอรี่ คือปกติปู เพิ่นก็ถามอยู่ว่าสิให้ปล่อยตัวเลขมงคลหรือจะลงทุนเองผมก็ว่า
ครับ
ลงทุนอยู่แต่บ่หลาย
ครับ
ลงทุนนิดๆหน่อยๆ
โอ้โดยส่วนมากแล้วคัน อาจารย์ศักดิ์สิทธิ์ปล่อยแล้วอาจารย์ศักดิ์สิทธิ์จะ
เพิ่นสิบ่ให้ลงทุนหลาย
บ่ให้ลงทุนหลาย
ครับผม
เพราะว่าให้โชคให้ไส้ FC ซะจังซี่บ่ไปครับสำหรับคลิปนี้ครับขอบคุณคุณศักดิ์สิทธิ์หลายๆ
ค่ะขอบคุณค่
ครับสวัสดี
ครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ะ
ขอบคุณ
ขอบคุณ
สวัสดีครับ
ค่ะ
ค่ะ
ค่ะนี่ก็เป็นแนวทางของอาจารย์ศักดิ์สิทธิ์เนาะค่ะพี่น้องค่ะล่างก็ให้นั่นเนาะค่ะมีเก้ามีเจ็ดเนาะค่ะพี่น้องค่ะล่างก็เน้น29 82 95เนาะค่ะบนก็70 71 37เนาะค่ะพี่น้องก็แคปหน้าจอเอาไว้เด้อมักกะจัดคัดกะผ่านเนาะค่ะอาจารย์ศักดิ์สิทธิ์เราก็ให้เป็นแนวทางแอดก็เป็นผู้นำเสนอเนาะค่ะพี่น้อง FC ทุกท่านค่ะ FC ท่านใดเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเพื่อจะไม่ได้พลาดคลิปเด็ดๆจากช่องคองพารวย และช่องเบนเทนพารวยเนาะค่ะก็ขอขอบคุณพี่น้อง FC ทุกท่านเนาะค่ะที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้ทางช่องแอดกสิหาคลิปเด็ดๆดีๆมาฝากตอนพี่น้อง FC สำหรับคลิปนี้แอดก็ขอฝากไว้แค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ